พวกเขาล่อนลงบนโลกแปลกๆนะคะ ดาวเคราะห์แปลกๆ เขาคลานออกมาค่ะจาก
Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย The hundred decker rocket หรือว่าจรวด หนึ่งร้อย ชั้นนะคะ เป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงที่ชื่อว่าไอวี่นะคะ วันนี้เธอซื้อกล้องโทรทรรศน์ส่องทางไกล ส่องทะลุโลกออกไปเลยค่ะ ไปดูว่าในอวกาศมีอะไร แล้วก็มีความคิดดีๆนะว่าเธออยากจะไปท่องอวกาศ ก็เลยประดิษฐ์จรวดขึ้นมาเอง และเธอก็ออกไปได้นอกโลกจริงๆนะ แต่ว่าจรวดอันนั้นกลายเป็นจรวดร้อยชั้นได้อย่างไรนะคะ เราไปดูรีวิวกันเลยค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็เป็นกำลังใจด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย ไอวี่เพิ่งจะต่อกล้องส่องทางไกลเสร็จค่ะ ไอวี่กำลังลองกล้องส่องทางไกลเป็นครั้งแรกในขณะที่แม่ตะโกนมาจากข้างล่างนะคะว่าจัดห้องเสร็จแล้วหรือยัง หนูเพิ่งทำค่ะ ไอวี่พูดหมาน้อยบอกว่าขอดูมั่งขอดูมั่งนะคะผ่านกล้องโทรทัศน์ไปนะคะ แอลวี่เนี่ยก็เห็นบางอย่างที่แปลกตาแล้วก็สวยงามมากค่ะ เป็น glitter วิ้งวับนะคะ เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วค่ะ Let's go there เราไปที่นั่นกันเถอะ ไอวี่พูด เธอคิดว่าไง เอ็ดดี้ หมาก็บอกว่าอยากไปเหมือนกันนะคะ ก็ใช้เวลาสัก สองสาม วันนะคะ เพื่อรวบรวมอุปกรณ์ที่จะมาสร้างจรวดค่ะ นี่ แบงแบงแบง ห้ามเข้านะคะ แล้วก็มีเสียงดังออกมาจากห้อง แต่ก่อนที่จะเรื่องยาวไปมากกว่านี้นะคะ พวกเขาก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พวกเขากินอาหารเช้า แล้วก็เอาข้าวกลางวันไปด้วย และก็ไม่ลืมเอาตุ๊กตาหมีตัวนี้ไป แล้วก็ blast off ทะยานกันไปเลยค่ะ พวกเขาก็ยิงทะลุผ่านก้อนเมฆของโลกไป โลกก็มองดูเล็กลงเล็กลงนะคะ พวกเขาก็ พุ่งทะยานออกไป และหลังจากนั้นนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ตัดสินใจว่าจะกินแซนด์วิชค่ะ แล้วเอ็ดดี้นะคะ ก็เพิ่งจะเคี้ยวเสร็จค่ะ เมื่อจองพวกเขาล่อนลงบนโลกแปลกๆนะคะ ดาวเคราะห์แปลกๆ เขาคลานออกมาค่ะ จากจรวด และโลกอันนั้นนะคะ ก็เต็มไปด้วยขยะค่ะ สุดลูกหูลูกตาเลย อย่างน้อยก็มีของเอาไว้ซ่อมยานอีกเยอะเลยเอ็ดดี้นะคะ ก็เจอมนุษย์ต่างดาวแล้วก็คุยกันค่ะ เออ ไอวี่ก็ถามว่าพวกนายคุยว่าอะไรหรอ เอ็ดดี้ก็เลยอธิบายว่าพวกเขาอะทำให้โลกเนี่ยยุ่งเหยิงดาวเคราะห์ของเขายุ่งเหยิงแล้วเขาก็ต้องการที่จะออกจากดาวดวงนี้ไป พวกเขามองเห็นจรวดและอยากจะช่วยพวกเราในการสร้างจรวดขึ้นมาค่ะ ฉันเห็นด้วยนะ ดังนั้นเราก็มาเริ่มแบ่งงานกันเถอะ พวกเขานะคะก็มีงานที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ตัวจรวดเนี่ยก็จะสร้าง ใหญ่ขึ้นด้วย เจ้าจรวดนะคะก็สร้างแล้วก็ ใหญ่ขึ้นแล้วก็มีมนุษย์ต่างดาวปรากฏตัวมากขึ้นค่ะ และยิ่งมนุษย์ต่างดาวปรากฏตัวมากขึ้นนะคะ ขยะต่างๆก็ถูกรวบรวมมามากขึ้นค่ะ และขยะที่รวบรวมมามากขึ้นนะคะ ก็ทำให้ดาวเคราะห์นั้นน่ะสะอาดขึ้นค่ะ แต่ว่าทุกๆคนนะยุ่งเกินไปที่จะสังเกต ในที่สุดชั้นที่หนึ่งร้อยก็สำเร็จนะคะ มีห้องสำหรับทุกๆคนเลย พวกเขาก็ปีนขึ้นไปบนจรวดนะคะ แล้วก็บางทีก็กระโดดขึ้นไปด้วยตัวเองแบบนี้ และในเวลากลางคืนค่ะ เขาก็พุ่งทะยานออกไป โอ้ไม่นะ ฉันลืมเท็ดดี้ และพวกเขาก็ท่องไปในอวกาศค่ะ มนุษย์ต่างดาวก็มีเจอดาวเคราะห์อันอื่นอีกนะคะ โอ้ อันนี้เล็กเกินไป อันนี้มีเมฆเยอะเกินไป อันนี้เต็มแล้ว อันนี้ร้อนมาก อันนี้ perfect นะคะ และอันนี้คืออะไร โอ้ ฉันหลงทาง โอ้ อันนี้แปลกมาก ระวัง และเมื่อพวกเขานะคะก็ตัดสินใจที่จะกลับมาที่บ้านหลังใหม่ ไอวี่ก็ค้นพบว่ามันไม่ได้ใหม่นะคะ หลังจากนั้นมันเป็นดาวเคราะห์ดวงเดิมนั่นแหละ แต่ว่าสะอาดขึ้น เท็ดดี้ มนุษย์ต่างดาวนะคะ ขอบคุณไอวี่และเอ็ดดี้ แล้วก็สัญญาว่าจะดูแลดาวเคราะห์ไปต่อจากนี้ค่ะ บาย เอวี่และเอ็ดดี้นะคะ รู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เป็นร่วมเดินทางกลับบ้านค่ะ และหลังจากที่กลับมาถึงนะคะ ไอวี่ก็วิ่งขึ้นบันไดไปเพื่อมองกล้องโทรทัศน์อีกครั้ง แล้วดูว่าเจ้ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะแผ่นเปิดคล้ายๆแบบนี้ค่ะ ยาวมากๆเลยนะคะ ในแต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีมนุษย์ต่างดาวเหมือนหน้าตาคล้ายๆหมาเนี่ยแหละค่ะ หลากหลายสีเนี่ยอยู่ในจรวดหนึ่งร้อยชั้นเต็มไปหมดเลย แล้วก็แม่นะคะก็ตะโกนมาบอกว่าทำห้องจัดห้องเสร็จหรือยังเนี่ย จบแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ